เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันหน้านะครับ ท้ายโด่งนะครับ ขับได้นะครับร้อยนะครับ ความเร็วร้อยนะครับ คันหน้านะครับ ขับตามไม่ทันนะครับ ขับต่างจังหวัดทางไกลได้นะครับ
ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ท้ายโด่งนะครับ คันนี้สีสวยเลยนะครับ สีสีเงานะครับ สีเงานะครับ เป็นสีขาวนะครับ สภาพสีเนี่ยมีเก็บนิดหน่อยนะครับ เอาไปเก็บเองได้เนี่ยสภาพสีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ รถขายตามสภาพนะครับ คันนี้ผู้หญิงใช้นะครับ ผู้หญิงใช้มาก่อนนะครับ คันนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ สีสวยนะครับ สีสียังสวยนะครับ สียังสวยนะครับ สียังสวยเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวนอกนะครับ เป็นตัวนอกนะครับ ไฟสวยนะครับ คันนี้นะครับ ทะเบียนนครปฐมนะครับ คันนี้ภาษีหมดธันวาหกแปดนะครับ หมดธันวาหกแปดนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ เบาะสวยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ คันนี้เบาะไม่ขาดเลย เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ มีลำโพงให้นะครับ มีลำโพงพร้อมเลยนะครับ ลำโพงเบสนะครับ คันนี้นะครับ เบาะสวยมากนะครับ เป็นเบาะสีเทานะครับ ด้านในสวยนะครับ ด้านในยังสวยอยู่นะครับ นี้ก็จะเป็นด้านในไมล์สองแสนแปดนะครับ ไมล์สองแสนแปดนะครับ ด้านในสวยเลยนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผู้หญิงขับได้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์เข้าเข้าดีเข้านุ่มนะครับ เกียร์เข้าดีเข้านุ่มนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้สำหรับคันนี้นะครับ ท่านใดเอาไปใช้ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ คันนี้ก็สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ นี่สตาร์ทติดแล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ แอร์ใช้ได้ปกตินะครับ แอร์ใช้ได้ปกตินะครับ ปรับแอร์ได้ปกตินะครับ พัดลมแอร์นะครับ วิทยุใช้ได้นะครับ มีแอร์นะครับ มีเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับ นี่ครับ เปิดวิทยุได้นะครับ คันนี้นะครับ เสียงดีครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีเลยนะครับ คันนี้สภาพ สวยๆเลยนะครับ ท่านใดมองหา Toyota นะครับ ท้ายโด่งนะครับ อะไหล่ยังมีเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่อง พันหกร้อย นะครับ เครื่อง พันหกร้อย นะครับ อันนี้ปิดแอร์นะครับ รอบก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย รอบนะครับ ปิดแอร์นะครับ ถ้าใช้แอร์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ครับ ประมาณ หนึ่งพัน รอบนะครับ ที่ใช้แอร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็น เครื่องยนต์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ญี่ปุ่นยังอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น สี่ เอ เอฟ อี หัวฉีดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวดูก้านนะครับ นี่นะครับ ควันไม่ไหลนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี้สภาพเครื่องสวยมากนะครับ สภาพเครื่องสวยมากนะครับ ภาพสี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดสนใจก็เอาไปเก็บอีกนิดหน่อยนะครับ เก็บอีกนิดหน่อยนะครับ เราขายตามสภาพนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับ การขับนะครับ ก็ได้ทดลองขับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณเกียร์สามนะครับ เปลี่ยนนุ่มๆนะครับ เครื่องยังดีนะครับ เครื่องยังดีอยู่นะครับ ก็สภาพนี้ก็ หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ สำหรับตัวนอกนะครับ ถ้าไงเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนราคาอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาอยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ